โดนจับแน่ๆ <laughs> เจอแล้ว เราจะเข้าไปเตะหลังพี่ปื้มให้ได้เลยนะ เดี๋ยวนะ ไปนะ1 2 3ตอนนี้เพื่อนๆเราจะเล่นวิ่งไล่จับกัน บนชั้นบนนะชั้นบนของเมกาฮาร์เบอร์แลนด์ดูครับว่าพี่ปื้มจะจับพ่อได้ไหม ข้างบนใหญ่มากๆเลยเราจะได้ไม่ต้องลงข้างล่างไงข้างล่างหาตัวกันยากข้างบนก็ยากแต่วิ่งสนุกกว่า โอเคไหมนับ1 ถึง 10แล้วไปตามหาพ่อนะ ไปแล้วนะ เราหนีแล้ว เฮ้ยยังไม่ถึง10เลย ไปแล้ว พี่ปื้มมาแล้วไปดีกว่า เฮ้ยทางตันทางตันเฮ้ย ทางตัน ทางตัน โอ้แน่จริงก็จับให้ได้สิไปแล้วนะบ๊ายบายพี่ปื้ม เราหนีขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าพี่ปื้ม เราหนีไปขึ้นไปข้างบน เฮ้ย ไป เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว พี่ปื้มอยู่ไหน พี่ปื้มมาไหม โอ้ยแอบตรงนี้นะ แอบตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยเห็นเฉย เอา ว้าว เอารอดแล้ว เอา โอ้ยอมแพ้ <laughs> เหนื่อยมากๆเลยเนาะ เมื่อกี้เราวิ่งไล่จับข้างบนแล้ว เราไปวิ่งไล่จับข้างล่างกันบ้างดีกว่า ไป แอบเลยชั้นล่างห้ามขึ้นข้างบนนะไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10รอดูครับว่าพ่อจะเจอพี่ปื้มหรือเปล่า อยู่ไหนนะ พี่ปื้มเขาอยู่ไหนนะเพื่อนๆเห็นแล้วบอกด้วยนะ ไปไม่พี่ปื้มเขาไปแอบไม่ไกลหรอกเชื่อสิ แถวนี้หรือเปล่า เขาชอบมาแอบแถวนี้แหละ พี่ปลื้มอยู่ตรงไหนนะ เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ยพี่ปลื้ม แอบเก่งจังนะ อยู่แถวปากกัวหรือเปล่า เฮ้ย ได้ยินเสียงพี่ปลื้ม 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 ไปไหนแล้ว เฮ้ย ไปไหนแล้วเมื่อกี้อยู่ตรงนี้เลย ไปไหนแล้ว เฮ้ยนี่ไง <laughs> เสร็จแน่ๆ โดนจับแน่ๆ <laughs> เจอแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว <laughs> เสร็จแน่ๆ <laughs> พอวันแล้วต้องพี่ปื้มต้องซ่อนป้ากลัวแน่ๆ <laughs> โอ้ย เหนื่อยแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ย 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 จับได้แล้ว โอ้ รอบนี้เราจะเป็นการซ่อนแอบวิ่งไล่จับชั้นไหนดี ชั้นล่างนี้ใครจะเป็นคนหา พี่ปื้มนะไม่ต้องขึ้นข้างบนนะโอเคนะ อ้าว รอบสุดท้ายครับไปเลยพ่อให้โกโปรถ่ายให้ดีๆนะ ไปแล้วนะพ่อไปแล้วไปดีกว่า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ตอนนี้เราอยู่ตรงสไลเดอร์นะเพื่อนๆ เห็นพี่ปื้มไหม ต้องซ่อนแอบไว้ดีๆนะไม่ให้พี่ปื้มเห็น พี่ปื้มไม่เจอแน่นอน นู่นๆเพื่อนๆมันจะเห็นพี่ปื้มมาแล้ว เพื่อนๆเห็นไหม นู่นนู่นนู่นพี่ปื้มอยู่นู่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตามหลังพี่ปื้มไปดีกว่า แอบสะกดรอยตามพี่ปื้มไป เฮ้ยไปไหนแล้ว เมื่อกี้วิ่งมาทางนี้นี่นะ โอ้โหใหญ่มากๆเลยเพื่อน เฮ้ยนู่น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 เราจะเห็นพี่ปื้มแล้ว <laughs> ไปดีกว่า ไปแล้ว นู่นนู่น วิ่งเลย นู่นพี่ปื้มไปนู่นแล้ว เดี๋ยวไปดักหน้าพี่ปื้มดีกว่า นี่เพื่อนๆเห็นไหมพี่ปื้มอยู่แถวป้ากลัวอีกแล้ว นู่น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  เพื่อนๆเห็นไหม เราจะเข้าไปแตะหลังพี่ปื้มให้ได้เลยนะ เดี๋ยวนะ ไปนะ1 2 3แปะแล้ว เหนื่อยมากๆเลยเนาะโอเค สำหรับวันนี้ก็สนุกมากๆเลยเพื่อนๆการวิ่งซ่อนแอบไล่จับกันที่เมกาฮาร์เบอร์แลนด์เซ็นทรัลเวสต์เกตเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ